Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
This week we've been talking about something so important in our lives.
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เราก็ได้พูดถึงเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับชีวิตของเรา
We're talking about winning the battle in our mind.
เราได้พูดถึงการเอาชนะสงครามในความคิดของเรา
I want to always remind you
ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับทุกคนอยู่เสมอนะครับ
that God created you for victory,
ว่าพระเจ้าจริงๆสร้างคุณมาเพื่อชัยชนะนะ ครับ
for abundant life.
เพื่อชีวิตที่ครบบริบูรณ์
So no matter how tough life may get,
ไม่ว่าชีวิตมันจะประสบกับความยากลำบากแค่ไหน ก็ตาม
we must always know that we can live in victory.
ให้เรารู้ไว้เสมอว่าเราสามารถจะมีชีวิตอยู่ในชัยชนะได้
But for us to live like that, we have to learn the truth of God's Word.
แต่ในการที่เราจะดำเนินชีวิตแบบนั้นได้นะครับเราจำเป็นต้องเรียนรู้ความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
And really, our mindset must be different from the world.
และแนวความคิดของเราก็จะต้องแตกต่างจากคนในโลกด้วย
Whenever we face life and difficulties in life,
เมื่อเราเผชิญกับชีวิตและความยากลำบากต่างๆในชีวิตของ เรา
we should never fight things in our own strength, in our own wisdom.
เราไม่ควรจะต่อสู้กับสิ่งต่างๆด้วยกำลังและสติปัญญาของเราเองนะครับ
We must always go to the truth of God's Word,
แต่เราจำเป็นต้องไปดูในความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
because God's Word has power.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเองมีพลังมาก
And so our key text is 2 Corinthians 10:3-5.
ข้อพระคัมภีร์หลักของเราก็คือ2โครินธ์บทที่10นะครับข้อ3ถึงข้อ 5
And these verses here reveals to us
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้เปิดเผยกับเราว่า
that there is a spiritual warfare in our lives,
มันมีสงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นในชีวิตของเราอยู่
because there is a spiritual enemy who is against us.
เพราะมันก็มีศัตรูทางฝ่ายวิญญาณนะครับที่คอยโจมตีชีวิตของเราอยู่ เสมอ
And he's trying to stop us from walking in the fullness of God's plan for our lives.
มันพยายามขัดขวางทำให้เราไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในการจัดเตรียมหรือแผนการทั้งหมดของพระเจ้า ได้
And these verses also reveal to us that the warfare is happening in our souls.
และในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ยังเปิดเผยกับเรานะคะว่าจริงๆสงครามในความคิดของเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่ในด้านความคิดจิตใจ
That the devil is trying to build strongholds in our soul.
มารมันพยายามจะเข้ามาแล้วก็สร้างป้อมปราการให้แข็งแรงขึ้นในจิตใจของเรา
Causing us to have imaginations that is not in line with the knowledge of God.
ทำให้เรามีจินตนาการที่ไม่ตรงกันกับความจริงซึ่งมาจากถ้อยคำของพระเจ้า
Destructive thoughts.
เป็นความคิดที่คอยทำลายเรา
But the scripture here says that we do have weapons that are not carnal, but mighty in God.
แต่ตรงนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเรามีอาวุธนะครับแต่ไม่ได้เป็นอาวุธทางฝ่ายเนื้อหนังเป็นอาวุธที่มาจากพระเจ้า
And with these weapons, we can pull down those strongholds.
แล้วด้วยอาวุธตรงนี้สามารถที่จะทำให้เราทำลาย ล้างป้อมปราการต่างๆที่มาจากมาร ได้
So if you're constantly struggling with stress,
ถ้าคุณเองกำลังต่อสู้กับความเครียดอยู่
struggling with depression, fear,
ต่อสู้กับความซึมเศร้าความกลัวต่างๆหรือคุณไม่สามารถที่จะคิดได้อย่างชัดเจน
if you cannot think clearly, once upon a time you used to be creative,
ก่อนหน้านี้นะคุณเคยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดี มาก
but you don't have creative ideas anymore.
แต่ตอนนี้ดูเหมือนความคิดสร้างสรรค์แบบนั้นมันหายไปจากชีวิตคุณ แล้ว
It's easy for you to be hopeless.
อะไรนิดๆหน่อยๆคุณก็เริ่มรู้สึกหมดหวัง
These things are battles raging in your soul.
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คือสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในความคิดจิตใจของคุณ
And as a born-again child of God, you don't have to live in that bondage.
แล้วคุณรู้ใช่ไหมครับว่าจริงๆในฐานะที่คุณเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งบังเกิดใหม่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการตกเป็นทาสในสิ่งเหล่านั้นเลย
The Word of God contains the keys to winning the battle in our mind.
และถ้อยคำของพระเจ้าเองเนี่ยก็เลยมีกุญแจนะครับที่จะช่วยให้เราเอาชนะสงครามในความคิดได้
So on day one, we talked about the first key,
ในวันแรกนะครับเราก็ได้พูดถึงกุญแจอันแรกกันไป
which is this, that you must expose yourself to healthy biblical teaching.
กุญแจอันแรกก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องฟังคำสอนที่ถูกต้องตามแนวทางของพระคัมภีร์ไว้เสมอนะ ครับ
Because the teaching of God's word forms right beliefs.
เพราะว่าคำสอนที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้คุณมีความเชื่อที่ถูกต้อง ด้วย
It keeps your thoughts going in the right direction.
และทำให้ความคิดของคุณคิดอย่างถูกที่ถูกทางนะครับ
Because when you're exposed to right teaching,
เพราะเมื่อคุณเองได้ฟังคำสอนที่ถูกต้องอยู่เสมอ
it helps you to have right belief.
มันก็จะช่วยคุณสามารถมีความเชื่อที่ถูกต้องเกิดขึ้นได้ ด้วย
The second key we talked about
และกุญแจที่สองนะครับที่เราได้พูดถึงกัน ไป
is that we must speak the word of God to our soul.
คือเราจำเป็นที่จะต้องพูดถ้อยคำของพระเจ้ากับจิตใจของเรา
Now we all know this, that we talk to ourselves all day long, every day.
จริงๆเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าเรามักจะพูดกับตัวเองเป็นประจำบางวันเนี่ยเกือบทั้งวันเลยด้วย ซ้ำ
We talk about what we feel, what we see in the world.
เราก็พูดกับตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้สึกเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นในโลก นี้
But we can turn it around
แต่เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะ ครับ
and talk to our soul about God,
แล้วก็พูดกับจิตใจของเราเกี่ยวกับพระเจ้า
about redemption,
เกี่ยวกับการไถ่
about His promises and faithfulness.
เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของพระองค์คำสัญญาของ พระองค์
And see, when we speak the word of God to our soul every day,
เพราะเมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้ากับจิตใจของเราทุกๆ วัน
we can win the battle in our mind.
เราก็สามารถจะเอาชนะสงครามในความคิดของเราได้
Number three, we talked about guarding our eyes and our ears.
และกุญแจที่3นะครับที่เราได้พูดถึงก็คือการที่เราปกป้องตาและก็หูของเราเอาไว้
We said this, that if we put the wrong things before our eyes and the wrong things into our ears,
เราก็ได้พูดกันไปว่าถ้าตาของเราคอยมองแต่สิ่งที่มันผิดตลอดหรือว่าพยายามที่จะใส่สิ่งไม่ดีเข้ามาทางหูของเราอยู่ เสมอ
it's like we are downloading or saving wrong information into our soul's hard drive.
มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังเก็บข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเข้าไปในฮาร์ดไดรฟ์ของจิตใจเรานะครับ
And it affects us.
แล้วมันก็จะมีผลกระทบกับชีวิตของเรา
Right?
ด้วย
So we must daily choose to put the right things before our eyes and hear the right words.
ทุกๆวันเราควรที่จะตั้งใจที่จะดูในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ฟัง ถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางหูของเราอยู่เสมอ
That's why the Word of God tells us,
และนี่ก็คือเหตุผลที่ถ้อยคำของพระเจ้าเองได้บอกกับเรานะ ครับ
don't let the word depart from your eyes.
ว่าอย่าให้ถ้อยคำของพระองค์ห่างไปจากสายตาของเจ้า
Incline your ears to His word.
และจงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของเรา
Right? So when you guard your eyes and when you guard your ears, you will win the battle in your mind.
พอเมื่อคุณปกป้องตาของคุณและใจของคุณและหูของคุณคุณก็สามารถที่จะเอาชนะสงครามในความคิดนี้ได้
Right. We'll talk about the fourth key today.
และวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกุญแจอันที่4ด้วยกันนะครับ
And I believe this is equally important as well.
และผมเชื่อว่ากุญแจอันที่4ตรงนี้ก็มีความสำคัญพอๆกัน เลย
The fourth key to winning the battle in our mind
กุญแจอันที่4นะครับที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะสงครามในความคิดได้
is put priority on physical rest.
คือเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนทางร่างกายด้วย
Put priority on physical rest.
เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนทางร่างกายด้วย
Did you know that our energy has limitations?
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าพลังงานของเรามันก็มีความจำกัดเหมือนกันนะ
Our physical body has limitations.
คือร่างกายของเราเองมันก็มีขีดจำกัดด้วย
Did you know that when our physical bodies are tired all the time,
คุณรู้ไหมคะว่าถ้าทางร่างกายของเราเรารู้สึกว่าเหนื่อยล้าอยู่ตลอดเวลา
it's easy for us to become weak even in the soul.
มันก็เป็นเรื่องง่ายมากที่มันจะส่งผลไปถึงจิตใจที่จะเหนื่อยล้าตามไป ด้วย
We cannot win the battle in our minds
เราไม่สามารถจะเอาชนะสงครามในความคิดได้เลย
when our bodies don't have proper physical rest.
เมื่อร่างกายของเราไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่นะ ครับ
The way God created us
คุณรู้ไหมว่าวิธีที่พระเจ้าสร้างเราขึ้น มา
is that the spirit, soul, and the body must work together.
คือทั้งวิญญาณจิตใจและร่างกายจะต้องทำงานสอดคล้องกันเสมอ
Each aspect of our being is very important, and they connect, they unite together.
และในแต่ละส่วนของความเป็นมนุษย์ของเราก็มีความสำคัญอย่างเท่าเทียมกันและทั้ง3ส่วนนี้เองนั้นน่ะก็เชื่อมโยงกันสอดคล้องกัน
For example,
ตัวอย่างนะครับ
you may have a special anointing in your spirit,
คุณอาจจะมีการเจิมของพระเจ้าที่อยู่ในวิญญาณของ คุณ
a gift that God has given you.
เป็นพรสวรรค์ของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับคุณ
But if you're sick in your body and you are on the bed all the time,
แต่ถ้าคุณเนี่ยนิดหน่อยก็เจ็บป่วยนิดหน่อยก็ต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา
the anointing cannot be used to its maximum potential.
การเจิมที่คุณมีอยู่มันก็ไม่สามารถจะถูกดึงออกมาใช้ได้อย่างเต็ม ศักยภาพนะ ครับ
You may have great ideas for business, or you may have great creative ideas in your soul.
คุณอาจจะมีแนวความคิดที่ดีในการทำธุรกิจมีความคิดที่สร้างสรรค์ในจิตใจในความคิดของคุณ
But if you're not physically fit,
แต่ว่าถ้าร่างกายของคุณเนี่ยอ่อนแอล่ะ
those creative ideas cannot be used.
แนวความคิดที่สร้างสรรค์ตรงนั้นก็ไม่มีโอกาสจะถูกใช้ออก มา
So what I'm trying to say here is this.
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะบอกกับคุณตรงนี้ก็คือ
Physical rest is very important.
การพักผ่อนทางร่างกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกัน
You have noticed this many times in your own
คุณ คุณสังเกตไหมว่ามันก็เกิดขึ้นหลายๆครั้งในชีวิตของคุณเอง
that when you have proper rest, when your physical body is properly rested,
คือเมื่อร่างกายของคุณได้รับการพักผ่อนอย่างเต็ม ที่นะครับ
you can even think clearer.
คุณก็จะเห็นว่าความคิดเนี่ยมันก็ปิ๊งปิ๊งชัดเจนขึ้นมากเลย
Right? You feel better even in your soul, in your mind.
และในด้านความคิดจิตใจของคุณ คุณก็รู้สึกว่ามันดีมันมีกำลัง
That's because the physical body, the soul, and the spirit all work together.
นั่นเป็นเพราะว่าทั้งวิญญาณจิตใจแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยทำงานร่วมกันตลอดเวลา
And so, the devil will hit you when your body is tired.
คือมารเนี่ยมันจะมีโอกาสโจมตีคุณเมื่อร่างกายของคุณอ่อนแอ
And so put priority on physical rest.
คุณก็ต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนทางร่างกายด้วยนะครับ
No, we're not talking about laziness.
แต่เราไม่ได้พูดถึงนอนกันทั้งวันเลยนะครับ
There is a balance to this.
คือมันก็ต้องมีความสมดุลสำหรับเรื่องนี้เหมือน กัน
But physical rest is very important.
แต่ผมแค่อยากจะย้ำว่าการพักผ่อนทางร่างกายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยเหมือนกัน
In Mark 6:31,
ในมาระโกนะครับบทที่ 6 ข้อที่ 31
notice what Jesus said to his disciples.
ให้เรามาดูกันนะคะว่าพระเยซูคริสต์ได้พูดกับสาวกของพระองค์ว่าอย่างไร
He said to them, "Come aside by yourselves to a deserted place and rest for a while, for there were many coming and going, and they did not even have time to eat."
พระองค์บอกว่า พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายจงพากันมาอยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่ลำพังและพักผ่อนสักหน่อยถึงเถิดด้วยว่ามีคนเป็นอันมากไปมาและพวกเขาไม่มีเวลาว่างแม้แต่จะรับประทานอาหารได้
This is a great example from Jesus Christ.
ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์เลย
Notice Jesus did not say,
ให้เราดูนะครับพระเยซูเองก็ไม่ได้บอกว่า
well, you are in the ministry of the Son of God.
โอ้ยพวกท่านเนี่ยอยู่ในพันธกิจรับใช้ของพระบุตรพระเจ้า
You're super disciples.
ท่านเนี่ยเป็นพวกสาวกซุปเปอร์สาวกเลย
You don't need to eat, <laughs> you don't need to rest.
ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องกินไม่จำเป็นต้องพักผ่อน
That's not what Jesus said.
แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูพูดนะครับ
When Jesus saw that the disciples were so busy ministering to people, helping people, and did not even have time to eat,
เมื่อพระเยซูได้เห็นว่าเหล่าสาวกของพระองค์ก็ยุ่งอยู่กับการปฏิบัติรับใช้ต่อผู้คนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆและจนไม่มีเวลาที่จะกินอาหาร เลย
He said, come aside to yourselves.
พระองค์ก็เลยบอกว่าเนี่ยหาเวลามาอยู่ตามลำพังบ้าง
He said, let's go and rest for a while.
และให้เราไปพักผ่อนกันสักหน่อยหนึ่ง เถิด
See, Jesus gave importance to physical rest.
พระเยซูเองก็ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนทางร่างกาย เหมือนกัน
You also remember one time Jesus was sleeping in the boat.
คุณจำได้ไหมมีครั้งหนึ่งพระเยซูยังนอนหลับในเรือเลยนะครับ
So when Jesus was in this physical body, he took physical rest.
ตอนที่พระเยซูมีชีวิตอยู่ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยพระองค์ก็พักผ่อนทางร่างกายเหมือน กัน
He would find time to eat with his disciples.
พระองค์ก็จะหาเวลาในการทานอาหารร่วมกันกับเหล่าสาวก ของพระองค์
He would find time to go to a wedding party.
และพระองค์ก็หาเวลาที่จะไปร่วมงานเลี้ยงสมรสด้วยนะ ครับ
And he told his disciples to go and rest.
และพระองค์ก็ยังบอกให้เหล่าสาวกของพระองค์ว่าหาเวลาพักผ่อนบ้างเถิด
Many people in our world today,
หลายๆคนในโลกของเราทุกวันนี้
they are addicted to work.
เสพติดกับการทำงาน
They have to move, move, move all the time. They become slaves to money, slaves to material things.
เขาเหมือนกับว่าเขาจะต้องทำงานทำงานทำงานตลอดเวลาเขาเหมือนตกเป็นทาสของเงินตกเป็นทาสของวัตถุ สิ่งของ
It is good to enjoy our work.
จริงๆมันดีนะครับที่เราจะมีความสุขกับการทำงานของเรา
It is good to shoot for success in our lives.
มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะพุ่งไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จในชีวิต
But never forget that physical rest is also very important.
แต่อย่าลืมนะคะว่าการพักผ่อนทางร่างกายก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราเหมือนกัน
If you look at the Old Testament,
ถ้าคุณมองดูในพันธสัญญาเดิม
God told his people,
พระเจ้าเองก็บอกกับผู้คน ของพระองค์
you must rest at least one day out of the week, total rest.
ว่าใน1สัปดาห์เนี่ยต้องจัดเวลา1วันนะในการหยุดพักแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ จริงๆซึ่งวันนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นวันสะบา
It's called the Sabbath day.
โต
And he also told his people,
และพระองค์เองก็บอกกับผู้คนของพระองค์
every seventh year you must rest the ground.
ว่าทุก7ปีเนี่ยจะต้องหยุดพักที่ดินที่เราปลูกผักด้วย
You can plan for 6 years.
6ปีเนี่ยใช้เวลาในการปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆได้
But in the seventh year, don't plant anything. Let the ground rest.
แต่เนี่ยว่าในปีที่7นั้นอย่าปลูกอะไรเลยให้ดินมันมีโอกาสได้พักบ้าง
We can abuse things. We can abuse the ground. We can abuse our bodies.
คือคุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้เราสามารถใช้สิ่งต่างๆในลักษณะที่ทำให้มันเนี่ยเสียหายเร็วไปกว่าสิ่งเวลาที่มันควรจะเป็นไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราหรือว่าสิ่งของ
So remember this.
คุณจำไว้นะครับ
Physical rest is a gift from God.
การหยุดพักเนี่ยหรือว่าพักผ่อนทางร่างกายถือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรา
Physical rest reminds us we are not God.
คือการหยุดพักทางร่างกายเป็นการที่เราบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ใช่พระเจ้า
Sometimes pull away from your work, rest. God will take care of it.
คือบางครั้งคุณต้องหาเวลาที่จะหยุดพักจากการทำงานบ้างนะครับไม่ต้องห่วงหรอกที่เหลือเดี๋ยวพระเจ้าดูแลให้
Some people think, well, if I take one day off,
บางคนบอกว่าโอ้ถ้าหยุดทำงานสัก1วันน่ะ
I'll not have anything to eat.
เดี๋ยวมันก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรกินนะ สิ
No, trust in God.
วางใจพระเจ้า
Trust in Him.
วางใจใน พระองค์
Trust in Him as your provider.
วางใจว่าพระองค์เป็นผู้จัดเตรียมให้ คุณ
Of course, we're not talking about laziness again.
แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของความที่เราจะเป็นคนขี้เกียจนะครับ
But to balance your life and rest physically is very important.
แต่ว่าเราต้องสร้างสมดุลให้กับชีวิตนะครับและการหยุดพักทางร่างกายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญด้วย เหมือนกัน
When you rest, you're saying, I'm not God.
คือเมื่อคุณหยุดพักคุณกำลังบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ใช่พระเจ้า
When you rest, you're saying, I'm not in control.
และเมื่อคุณหยุดพักคุณก็กำลังบอกว่าฉันไม่ได้เป็นผู้ที่ควบคุมอยู่เหนือทุกอย่าง
It's a big teaching.
จริงๆมันเป็นการสอนที่สำคัญมาก เลยนะ
But I just want to say this today,
ผมแค่อยากจะพูดนิดหน่อยเท่านั้นเองในวันนี้
that when your physical body takes rest,
ว่าเมื่อร่างกายของคุณได้พักผ่อนอย่างเต็ม ที่
it can even refresh your soul.
คุณก็จะเห็นว่าจิตใจของคุณเนี่ยมันก็จะแบบสดใสชุ่มชื่นขึ้นด้วย นะ
It can help you with the battles in your soul.
มันก็จะช่วยให้คุณสามารถที่จะต่อสู้เอาชนะกับสงครามในความคิด ได้
I hope you got this today.
ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจความจริงตรงนี้นะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐาน ด้วยกัน
And Father, I pray for my brothers and sisters today
พระบิดาวันนี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆคนของลูก
that you will give them rest.
ที่พระองค์จะให้เขาได้หยุดพักอย่างเต็ม ที่
That when they need to sleep,
เมื่อเขาจำเป็นจะต้องนอน
you'll give them a restful sleep, Father.
พระองค์จะทำให้เขาเนี่ยนอนหลับอย่างเต็มที่จริงๆเพื่อร่างกายของเขาจะแข็ง
So their bodies can be strong,
แรง
so that they can think right.
และเขาก็จะได้คิดอย่างถูกต้อง
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
that rest is from you.
ที่การหยุดพักนี้มาจากพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a great day. We'll see you again. God bless you.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ และเราจะพบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลยนะครับ